ยองยองนะคะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH กันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณอยู่กับคอนเทนต์อะไรนะ มโนสกิลหลังจากที่ห่างหายเป็นนาน นานหรอก็ไม่นานป้าเรื่องนี้ แค่ทำไม่ค่อยทันคอนเทนต์เฉยๆ <laughs> ก็วันนี้ก็ปล่อยแล้วนะคะสำหรับ art แล้วก็โมเดล skill นะคะ ในส่วนของ SP เอบิสุนั่นเองนะคะ ลุงปลาของเรานะ ในที่สุดก็เป็นล่า SP นะคะ โอ้ยเลิศนะ เกียรติศักดิ์เขานี่ใหญ่โตนะคะ อยู่กับเกมเรามาตั้งนานที่แท้เป็นเทพเจ้าเหรอเนี่ย ไม่ถึงเทพเจ้าหรอกเป็นเทพเหรอ เทพโชคลาภนะคะ คอนเซปต์มี7ตัวเนาะ เราจะได้เล่นครบไหม แต่ว่าได้เล่นแค่ 2-3 ตัว ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาก็มีทรัพยากรแหละ เขาอยากทำเขาก็ทำให้ครบนะคะ คล้ายๆกับพวก7บาป ไอ้7บาปมัน spoil มาเลยนะ ว่าแบบมีแน่นอนอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็ลุ้นเอาละกันว่ามันจะครบใน7ตัว 7ตัวนี้เล่นได้7เดือนเลยนะทุกคน ได้ปีหนึ่งเลยนะ <laughs> มาดูกันว่านะคะว่า skill ของลุงเอบิสุนะคะ จะเป็นแนวไหนเนาะว่าจะออกมาเป็นสายไหนนะ เราก็มาลองมโนไปพร้อมๆกันนะคะเรื่องนี้ไป อะไรอ่ะโอ้ยเสกเป็นฟองเลยเหรอ ปลามันเป็นปลาอะไรอ่ะ ปลาทองแก้มป่องปะใช่ไหมทำไมตามันเอ๋ออย่างกันนะ ตามัน เหมือนจะไม่ไหวแล้ว
福の神が来てやったよ。
ปลาเหรอทำไม
眠いな。
หรอมันเหมือนไม่ใช่ปลาเลยเธอ เหมือนมันมีแค่แบบหน้ากากปลา แต่ไม่ใช่ตัวปลา ใช่ไหมเหมือนผ้าคลุม มันไม่ใช่ปลาจริงๆปะ สวยเนาะมีความแบบเหรียญตังอะไรอย่างเงี้ยนะคล้ายๆเทโซเลยเนาะเอพีเทโซปะเนี่ย
神頼みも大概にしてほしいね。もっと自分で頑張らないと。
กัมปะตะไนโต
<laughs>
20แล้วกัน
今日のおやつは気に入ってくれたかな。
คอนเซปต์นะต้องมีแบบขีดๆที่แก้มนะทุกคนน่ารัก
また明日来てくれ。神にも休息は必要だ。
น่ารักเนาะเหมือนเซเมทุกคนเหมือนเซเม skin ละอ่อนน้อยเลย
大丈夫。
โคตรเหมือนอะชุดโคตรเหมือน
福運は尽きていない。
ทรงผมก็เหมือนนะลองไปหาดูนะทุกคนเซเมละอ่อนน้อย
希望を捨てるな。採用が馬。
มันไม่ใช่ปลา มันเป็นอะไรไม่รู้ใส่ผ้าคลุมอ่ะมันเป็นปลาปลอมอ่ะ
君に任せたよ。
อุ้ยบ้าเพื่อนอะไรเร่งเทิร์นเหมือนเยฮานาบิหรือเปล่า
塵も積もれば。
อุ้ยอะไรบัฟตัง แอนิเมชั่นสวยนะเนี่ย
寝てるとこなんだけど。
น่าจะเป็น support นะคะ แต่ว่าจะเป็นตำแหน่งอะไรเรามาดูกัน sup อะไร
採用が馬。塵も積もれば。
มาป้องกันหนึ่ง
君に任せたよ。
buff เพื่อน
塵も積もれば。
อันนี้อะไรไม่รู้ระเบิดเต็มเลยจอ อะไรเบิ้ล damage หรอ เบิ้ล skill หรอ
はあ。
อุ้ยโลดอุ้ย passive อีกแล้ว เห็นแบบๆปะ เออ ไม่มีอ่ะ มา เริ่มช่วงมโน skill ค่ะ แต่แอนิเมชันสวยนะ มาดูกัน มี buff นะคะ ติดตัวเนาะเป็นเหรียญนำโชคนะ น่าจะเหรียญโชคลาภนะ โอเค ที่ปกติไม่มีอะไรนะคะ คิดว่าจบ turn น่าจะให้ buff ป้องกันนะ ประมาณนั้นเนาะอะไรพลังฟองน้ำหรอก่อนนะดู ใช่เป็น passive นะ passive ฟองน้ำก็คือได้จบ turn น่าจะได้ป้องกัน1ไฟหรอ passive แล้วก็2ไฟหรอ โคโตช่ำอีกแล้วเรื่องนี้ ก็ได้ อุ๊ย เป็นพวกปลาเหรอ พวกปลา2ไฟสามารถใส่ rune อะไรนะ เอาไปเล่นกับทากิได้ ทากิช่วยลด2ไฟกลายเป็น0แล้วก็เอาไปเล่นกับ rune ผัวเมียนะคะ ลด1ดวง แล้วก็ไปเล่นคู่กับเซน SP ก็กลายเป็น0ไฟนะคะ อุ๊ย อีพวกทะเลพวกปลานี่มันจะเอาไปเล่นกับเซนหมดเลยเหรอ กับ rune ผัวเมีย อ่ะ skill 2นะคะ กด buff เพื่อน1คน heal ด้วยนะคะ โห heal แรงจังวะ 18,000 ได้ buff อะไรสักอย่าง หน้ากากปีศาจบวกๆนะคะ คืออะไรอ่ะ ดูกัน นั่นจริงด้วยนะ จบ turn มันได้อันนี้ แล้วติดหลับจากอะไรอ่ะ อ๋อ นั่งติดหลับเหรอ ติดหลับเพราะ อ่ะ มาดูอาม่ากัน เดี๋ยวก่อนนะ อาม่าใส่อะไรนะ พุชิลิงกับอาฮาริเหรอ คืออะไร อันนี้คือ อุ้ยโอ้ย บวกมิตามะเหรอ เฮ้ย ใช่ไหม อันนี้มันเป็นรูปหน้ามิตามะนี่ อุ้ย ใส่มิตามะให้เพื่อนเหรอ มิตามะที่ตัวเองใส่อะเหรอ มันใส่อะไรอะ โอ้ย นางใส่ฮาริ แล้วนางก็มอบมิตามะให้เพื่อน อุ้ย สายบวกผลมิตามะให้เพื่อนเหรอทุกคน อุ้ย แปลกใหม่ มีความแปลกใหม่ ใช่แน่ๆ เนี่ย โอ้ย นี่ฉันว่าฉันเดามาถูกทาง พูดตรงๆรถเนาะ กดเบิ้ลทั้งพุชิลี่ ทั้งฮาริขึ้นหมดนะคะ เฮ้ย มิติใหม่ทีม speed damage อีกแล้วหรอ ทุกวันนี้ก็ตายหายอยู่แล้วนะ หล่อนเนี่ยจะมาเพิ่ม rune ให้อีกหรอ หน่อย แค่นี้เหรอ เหรียญทำอะไรอะ โดนตีในขนาดหลับจะตื่นเหรอ ตื่นแล้วเร่งขึ้นมาเลยปะ ใช่ไหมตอนแรกมันอ๋อไม่ใช่นี่ก็มัน turn ต่อไปนี่หว่า อ่ะไม่รู้เหมือนกันตีแล้วสัตว์เนี่ย ตื่นมาเวลาเข้า turn จะ heal เหรอ ตัวเองกับเพื่อนนะคะ อ๋อเข้า turn heal เหรอ ดีนะ เน้น speed ใส่ rune ไปงั้นๆหรอไม่แน่ใจว่ามันจะ ยก rune ให้แบบ เอาแค่ผล rune หรือว่ามันยก status ทั้งแบบสมมติยกทั้งตัวเราให้เลยอะไรเงี้ย โอ้ก็ไม่แน่ใจว่ายกอะไรให้บ้างนะคะแต่ว่าเลิศยกมิตมาให้แล้วหนึ่งล่าสุดยังไงดี combo แล้วก็เอาอาม่ามาโชว์ด้วย ตายหาละบอกว่าตอนนี้เขาบอกว่าอาม่ามันเบาเกินเธอแล้วคิดสภาพอาม่าจีโซอ่ะ แล้วก็ไปบวกมิตมาสาย damage ให้มันก็โอ้โหใครจะไปเอาลงอาม่าจีโซ ทุกวันนี้อาม่าจีโซยังแรงเลยอ่ะเธอคิดนี่ขนาดไม่ใส่ damage นะแล้วยังบวก damage เข้าไปอีกนะ จบแล้วอีทีมาม่าอีเวนหน่อยช่วยจริงๆปลาไม่รอดแล้วทุกคนปลาจ่อม โอ้แต่ปลาก็ถ้าเราบวก rune ให้ก็ดีแต่มันจะมาแทนใครว่าตำแหน่ง ต้องดูว่าจะเอาใครออกนะคะเรื่องนี้ หุยโลดหน่อเนี่ยแหละความแปลกใหม่นะคะที่เราต้องการ ลุงเลิศสมกับเป็นอะไรนะตัวแห่งโชคลาภนะทุกคน <laughs> อ่ะฉันคิดว่าน่าจะเดาไม่ผิดนะคะมีจบ turn อะไรนะบวกป้องกันเนาะมี buff โชคลาภเลยก็ไม่รู้นะคะมีอะไรนะมอบผล rune ที่ตัวเองใส่นะคะให้ ตัวที่เลือดจาก skill 3นะ แล้วก็ติดหลับอะไรไม่รู้แล้วก็เข้า turn ก็ heal นะคะตัวเองกับเพื่อน ก็น่าจะแอบดีนะอุ้ยเอาไปยืนคู่กับกระจกก็น่าจะดีเนาะ ไม่แน่ใจว่าล้างให้ไหมนะคะถ้าล้างให้ก็ดี ประเด็นคือมันไม่แบบ ไม่มีจำกัดเวลานะทุกคน เพราะมันไม่มีระยะเวลาขึ้นเนาะมันหายเปล่าวะ มันไม่หายนะ อ๋อหายอยู่หรออ๋อหายแสดงผลเสียก็หายหรอ ไม่อยากให้หายเลยอ่ะก็หายก็หายหายก็คือหายนะคะ โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะคะสำหรับการมโน skill ของ PSP เอบิสุนะคะเทพแห่งโชคลาภปลาทองนะ skill โดนใจสาวแต่สุดๆให้ผ่านแม่จีนน่าจะให้ผ่านนะคะเพราะว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ว่าจะไปอยู่ในทีม speed damage ฉันว่าเอาไปอยู่ทีมไหนก็ได้ถ้าเราเล่นทีมถึกใช่ไหมเราก็ไปมอบผล rune damage ให้กับตัวที่เราเป็น main อะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะเลิศ แอบเก๋อยู่หน่อยๆนะคะ มาลองดูกันว่า 1 ตัว 2 rune ผล 4 เซตใน PVP จะ meta แค่ไหนรอรับชมซะโอเคก็เดี๋ยวรอเข้าอันนี้คิดว่าน่าจะเข้าประมาณเกือบสิ้นเดือนเมษาแหละถ้ามันจะเอาเข้าอ่ะนะ อาจจะเข้าแบบใกล้ๆเดือน 5 เพราะว่าเราน่าจะติดว่าง 1 เดือนเพราะว่ามันตรงกับเดือน collab ของฝั่งนู้นพอดีเพราะเราช้ากว่าเซิร์ฟแม่ 1 เดือนนะคะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟ global เขาจะวางแผนยังไงบางทีอาจจะลัดมาก็ได้นะทุกคนก็รอฟังข่าวละกันนะคะ โอเคสำหรับนี้ก็น่าจะประมาณนี้ใครมโนไปในทิศทางไหนสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้ล่างคลิปนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้อันยอง